สวัสดีครับผม Thakdanai นะครับ Kammalet หรือว่าเรียกว่าเบียร์ขนส่งสินค้าผ่านแดนนะครับจากบริษัทสมาร์ทอินเตอร์นะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับก็คือโดยธุรกิจของเราเนี่ยจำเพาะก็คือ ให้บริการเคลียร์สินค้าผ่านแดนแล้วก็ขนส่งสินค้าไปยังประเทศลาวนะครับสำหรับความเชื่อในการดำเนินธุรกิจนะครับก็คือ ผมเชื่อว่า ธุรกิจเนี่ยทุกธุรกิจเราจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมองเป้าหมายให้ชัดเจนส่วนในเรื่องของการกระทำหรือวิธีการให้แปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับก็คืออย่าไปยึดติดในวิธีการว่าจะต้องเป็นวิธีนั้นวิธีนี้แต่ให้ยึดติดกับเป้าหมายนะครับ ทำไมถึงทำธุรกิจนี้ก็คือเริ่มต้นเมื่อสักประมาณสิบปีที่แล้วผมเริ่มต้นจากการที่เป็น นักบัญชีคนหนึ่ง อยู่บริษัทบริษัทญี่ปุ่นเริ่มทำงานตอนเช้าแปดโมงออกตอนห้าโมงเย็นนะครับซึ่งเรามองว่า ด้วยวิธีการนั้นหรือว่าสิ่งที่เราเป็นณตอนนั้นเราไม่โอเคเพราะว่าเข้ามาแปดโมงแล้วออกห้าโมงเราก็เหมือนลูกส้มลูกหนึ่งตอนเช้ายังสดๆอยู่พอตอนเย็นปุ๊บเหี่ยวแห้งนะครับบังเอิญได้เจอกับในส่วนของพี่ที่รู้จักกันนะครับ เข้ามาทำในส่วนของการที่ทำโปรเจกต์คาโก้นะครับก็คือ โครงการก่อสร้าง ต่างๆนะครับแล้วก็ เราได้คุยกันว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงนะครับแล้วก็ความสำเร็จหรือว่าเป้าหมายของธุรกิจนี้ก็คือ ธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีการ bidding อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือเป้าหมายของการ การทำธุรกิจนี้ก็คือเราต้องชนะ bidding เราถึงจะได้ทำงานเพราะฉะนั้น วิธีการหรือสิ่งที่จะทำให้ bidding นั้นนี้ชนะได้ก็คือวิธีการที่แปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสถานการณ์นะครับคุณค่าหรือการมอบอะไรให้กับลูกค้าเรามีความตรงไปตรงมานะครับ ก็คือ เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราแนะนำลูกค้าหรือว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ย เรามั่นใจว่าเราแนะนำในสิ่งที่ดีและ และและตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับ เวลาที่คิดถึงความสุขและความสำเร็จก็คือได้เห็นทุกคนที่เรารู้จักนะครับมีการเติบโตไปพร้อมกันเติบโตไปในทางที่ดีนะครับช่วงเวลาที่ในอดีตที่ท้าทายที่สุดก็คือช่วง วิกฤต ปัจจุบันก็คือโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งทำให้เรารู้ว่า การปรับเปลี่ยนสถานการณ์แต่ละอย่างสิ่งที่ ในแต่ละชุดหรือว่าแต่ละบริษัทยึดเหนี่ยวมาก็อาจจะต้องแปลเปลี่ยนไปนะครับเพื่อทำให้บริษัทอยู่รอดนะครับ ข้อแนะนำ ในการ ให้ฝากให้กับ เอส เอ็ม อี ก็คือ ยึดเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับแล้ววิธีการให้แปลเปลี่ยนนะครับไปตามสภาพตามสถานการณ์นะครับสุดท้ายนี้ก็อยากที่จะขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านทั้งลูกน้องแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ใน บี เอ็น ไอ นะครับทำให้เราได้รู้หรือว่าสิ่งที่เรา ไม่เคยรู้มาก่อนในแต่ละสายอาชีพเขาทำอะไรยังไงนะครับก็ทำให้รู้มากขึ้น ขอบคุณมากครับ